มะเร็ง คนไข้อดิตยาเวอร์มา ใบวินิจฉัยโรค พบมะเร็งที่กระเพาะอาหาร ผู้ตรวจนายแพทย์วิชัยอัสธนา มะเร็ง
พ่อฮะ อดิตยาคุณเป็นอะไร
ไม่มีใครอยู่กับเธอได้ตลอดไปวิทยา ถ้าเธอหรือฉันไม่อยู่กับอันทราแล้ว แกจะเป็นยังไงลองคิดดูสิ
นี่คุณหัดเขียนบันทึกตั้งแต่เมื่อไหร่
ตั้งแต่โชคชะตาเริ่มควบคุม การตัดสินใจของฉัน เธอ จะอยู่กับฉันตลอดไปไหม?
คุณอดิตยา มะเร็งกำลังลุกลามไปที่ส่วนอื่นของร่างกายด้วยนะคะ ซึ่งแสดงชัดเจนจากผลการตรวจก่อนหน้านี้
พอมีหวังไหมครับ
หมอจะต้องไม่หมดหวังจนกว่าจะถึงที่สุด หมอจะต้องพยายามเสมอ คนเราควรจะมีความหวังจนลมหายใจสุดท้าย แต่อย่ายอมแพ้ไปก่อน
แน่นอนอยู่แล้วความหวังทำให้เรามีชีวิตอยู่ ผมจะสู้จนลมหายใจสุดท้ายเพื่อทำหน้าที่ของผมให้สมบูรณ์ ผมอยากจะมีชีวิตอยู่ต่อครับหมอ ผมมีโอกาสไหมครับ
แต่ว่าหมอน่ะไม่อยากให้ความหวังลมๆแล้งๆ เซลล์มะเร็งกำลังลุกลามในร่างของคุณ และก่อนที่มันจะลามไปทั่วจนเกินเยียวยา เราจะต้องหยุดเซลล์มะเร็งไม่ให้เติบโตค่ะ
ทำยังไงครับ
คุณจะต้องทำเคมีบำบัด ไม่มีวิธีอื่นแล้วที่ดีกว่าในการรักษามะเร็ง เป็นอะไรคะ คุณกำลังคิดอะไรอยู่
เปล่าเปล่าครับ
คุณควรจะต้องรับการรักษาโดยเร็วที่สุด เราจะได้เริ่มการรักษาให้คุณได้ทันทีนะคะ
มันมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เหรอครับ
ประมาณ 500,000 ถึง 700,000 คุณอดิตยา ยิ่งคุณตัดสินใจได้เร็วเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งดีขึ้นเท่านั้น หมอวิกรมก็เห็นด้วยเรื่องนี้ เขาถึงบอกให้คุณมาพบฉันยังไงล่ะ
ครับ แล้วผมจะบอกนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับหมอ
คนต่อไป
คุณครับ คุณสามีต้องการพบคุณครับ
สามี
อ๋อ
นายอยากเจอฉันเหรอ
นั่งสิ ฉันได้จดหมายจากสำนักงานใหญ่ นายขอเงินกู้จากทุนสำรองเลี้ยงชีพอย่างนั้นเหรอ
ใช่
เรื่องของนายผ่านแล้ว ได้เงินกู้400,000อดิตยา นายจะกู้เงินไปทำอะไร แล้วทำไมถึงต้องใช้เงินเยอะขนาดนี้ นายมีเรื่องด่วนอะไรงั้นเหรอ
นายก็รู้นี่นะ ว่าแค่รายได้ของฉันเนี่ย มันไม่พอ เราไม่สามารถที่จะลงทุนเพื่ออนาคตได้ ฉันถึง
นายจะกู้เงินไปลงทุนอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยนี่ ฉันไม่เข้าใจว่านายจะลงทุนอะไรอ่ะ ฉันว่านะ เงินกองทุนเลี้ยงชีพปลอดภัยกว่าเยอะ
ใช่ แต่ก็แค่ปลอดภัย นายก็รู้นี่ว่ามันจะได้คืนสักเท่าไหร่กันเชียว สามีฉันตัดสินใจแบบนี้หลังจากคิดมาดีแล้ว
เฮ้ย อดิตยา นี่นายจะกู้เงินไปลงทุนฉันพูดถูกไหม
ถูกสิ ทำไม นายไม่เชื่อใจฉันเหรอ
เปล่า ฉันถึงถามไง อดิตยา ถ้านายมีปัญหาอะไรก็ บอกฉันได้นะ ได้โปรด
โถ่เฮ้ยไม่มีหรอก ไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละ ฉันเคยปิดบังอะไรนายหรือไงอะฮะ <laughs> ไปเถอะได้เวลากลับบ้านแล้วนี่
ฉันมีงานต้องทำ นายกลับเถอะ
ก็ได้
ฮัลโหลครับ
อดิตยาล่ะ
เขาออกไปแล้วครับ คุณอยากจะฝากข้อความไว้ไหมครับ
ไม่
คุณนายปาเตลต้องเข้มแข็งเข้ามานะครับ นี่ฟังนะ ถ้าแม่ยอมแพ้แล้วคนอื่นจะช่วยได้ยังไงล่ะครับ จริงไหมครับ ไม่ต้องเป็นห่วงไปนะครับ พาลูกชายคุณมาเถอะ เรื่องค่ารักษาพยาบาลก็ไม่ต้องห่วงด้วยนะครับรู้ไหม <laughs> โอเคนะครับ <laughs> อ๋ออดิตยานั่งก่อนสิ ไปโรงพยาบาลมาแล้วใช่ไหม
ใช่ วิกรม คือผมมีเรื่องขอร้องคุณ
ผมเข้าใจอดิตยาแต่ว่าเราต้องทำจริงไหมล่ะ เราไม่มีทางเลือกนี่นะ อดิตยาผมรู้ดีว่าการทำเคมีบำบัดน่ะมันแพงมาก แต่นี่เป็นเรื่องของชีวิตคุณนะ เชื่อผมเถอะนะ ไปรับการรักษาพรุ่งนี้เลย ไว้ผมจะคุยกับหมอสมิตาเรื่องค่ารักษาพยาบาลต่างๆให้ก็แล้วกัน
ขอบคุณนะวิกรม แต่ว่า ผมมีเรื่องอื่นจะขอร้อง
เรื่องอะไรเหรอ
ผม อยากจะทำประกันชีวิต
ประกันชีวิตเหรอ อดิตยามันเป็นไปไม่ได้หรอก คนที่กำลังเป็นโรคร้ายแรงแบบคุณเนี่ย ประกันเขาไม่รับทำให้หรอกนะและที่สำคัญน่ะคุณถูกวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งอีกด้วยนะ อดิตยา พวกเขาต้องให้คุณทำการตรวจทางการแพทย์ถ้าคุณจะทำประกันน่ะ และพวกเขาปฏิเสธแน่นอน ถ้าหากรู้ว่าคุณเป็นมะเร็ง
ผมรู้นะวิกรม ผมจะมาขอให้คุณช่วยไง
ให้ช่วยยังไงอ่ะ
ผมอยากได้ อยากได้ใบรับรองปลอม ผมไม่มีทางเลือกแล้ววิกรม ผมรู้ว่ามันผิด แต่ดูจากความรับผิดชอบของผมแล้ว ผมว่ามันไม่ผิดหรอก วิกรมผมต้องการเงิน20 ล้าน20 ล้าน
20 ล้านเหรอ
ใช่ ดูนี่ นี่ผมมี นี่ดูนะนี่ไง ผมเขียนทุกอย่างไว้หมดแล้ว ดูสิ นี่ค่ารักษาและค่าเล่าเรียนอันทราค่าเล่าเรียนของอภิเษกนี่เงินบำนาญสำหรับวิทยา เงินซื้อบ้านเงินตอนอภิเษกแต่งงาน ผมต้องรับผิดชอบทั้งหมดนี่ให้ได้นะวิกรม และผมต้องทำประกันชีวิตเท่านั้นถึงจะทำแบบนี้ได้
อดิตยาผมเสียใจ ผมช่วยคุณไม่ได้จริงๆไม่อดิตยา
ขอร้องละ
นี่สมมุติว่า คุณได้ใบรับรองปลอมไปแล้วคุณเนี่ยจะทำยังไงต่อไปได้ล่ะฮะ คุณต้องจ่ายค่าเบี้ยประกันซึ่งเป็นเงินก้อนโต แล้วคุณจะเอาเงินจากไหนมาล่ะฮะ
เรื่องนั้นผมคิดไว้หมดแล้ว ผมต้องจ่ายเบี้ยประกันปีละ500,000 รูปี และผมก็ทำเรื่องขอกู้เงินจากแบงก์ไว้แล้วด้วย ดูนี่สิ ผมกู้ผ่านแล้วนะ ทั้งหมดก็400,000 รูปี และผมมีเงินเก็บอยู่ในบัญชีอีก100,000
อดิตยา เราเริ่มการรักษาได้ด้วยเงินก้อนนี้ ทำไมคุณถึงไม่อยากรักษา ทำไมต้องเสี่ยงชีวิตด้วยการทำแบบนี้ด้วยฮะ
คุณรับรองได้ไหมวิกรม ว่าผมจะหายถ้ารับการรักษา เคมีบำบัดทำให้ผมอยู่ต่อได้ 2-3 วัน แต่ว่ามันช่วยอะไรครอบครัวของผมไม่ได้เลย ผมต้องการจะทำให้ครอบครัวของผมมีความสุข ทำให้พวกเขามีความสุข
วิทยา
ผมไม่ได้บอกวิทยาเกี่ยวกับเรื่องนี้วิกรม ได้โปรดอย่าพูดถึงเรื่องนี้ต่อหน้าเธอเด็ดขาดเชียวนะ
อดิตยาแต่ว่าเธอ
ไม่วิกรมไม่นะห้ามบอกเธอเด็ดขาดเลยได้โปรด ถ้าเกิดว่าวิทยารู้เรื่องนี้แล้วก็ ผมจะเห็นตัวเองตายต่อหน้าเธอทุกวัน และผมไม่อยากเห็นใครต้องร้องไห้เพราะผมจะตาย ผมอยากหัวเราะกับครอบครัวมันคือคำขอสุดท้าย ได้โปรด วิกรม คุณช่วยทำเพื่อผมด้วย วิทยาไม่ควรรู้เรื่องที่ผมเป็นมะเร็งอย่างเด็ดขาดเธอไม่ควรจะรู้ส่วนเรื่องอื่นช่างมัน
ตกลง
ขอบคุณวิกรม ถ้างั้นผมกลับละ
วิทยา
อดิตยาไม่อยากให้ฉันรู้ ว่าเขาเป็นมะเร็งใช่ไหม ตกลง ฉันจะไม่ปล่อยให้อะไรมาขัดขวาง ความสุขของครอบครัวเหมือนกัน และฉันจะทำตาม คำขอสุดท้าย ของอดิตยา วิกรม คุณ ห้ามบอกใครทั้งนั้นนะ ว่าฉันรู้เรื่องนี้ และไม่ควรมีใครรู้เรื่องนี้อีก
อันทราหนูอาบน้ำเองได้แล้ว <laughs> วิทยาทำอย่างที่บอกว่าจะทำ
อันทรา โอ้พระเจ้า ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย อันทราจ๊ะแม่ขอโทษจริงๆนะ ยกโทษให้แม่ด้วย ทำไมแม่ทำพลาดแบบนี้นะ ลูกแม่ แม่แย่มากเลยใช่ไหม มาเถอะ